การครั้งหนึ่งไม่นานเท่าไรนัก ในหมู่บ้านห่างไกล มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่า แม่เนียน นางเป็นหญิงงามที่เลื่องลือไปทั่วเจ็ดตำบล ผิวขาวเนียนดั่งสำลี ดวงตาคมดั่งหยาดน้ำค้าง จนแม้แต่หญิงที่แต่งองค์ทรงเครื่อง กลับดูหม่นหมองถ้ายืนข้างๆนาง ความงามของแม่เนียนกลับกลายเป็นภัย ชาวบ้านเริ่มนินทา บางคนกล่าวหาว่านางล่อลวงผัวชาวบ้าน บ้างก็ว่าเป็นปีศาจแปลงร่างมาเอาชายหนุ่มไปกินตับ แม้ไม่มีหลักฐาน แต่นางก็ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านกลางเสียงสาปแช่ง นางจึงไปอาศัยอยู่กระท่อมร้างกลางป่า ไม่ไกลจากวัดร้างหลังเขา ในป่านั้น มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง มาจำวัดปฏิบัติกรรมฐาน พระองค์นั้นผิวขาว หน้าตาหล่อ มีเพียงดวงตาเปี่ยมเมตตา และคำพูดที่อ่อนโยน แม่เนียนได้แต่แอบมองพระองค์นั้นจากระยะไกล วันหนึ่ง นางจึงนำผลไม้ป่ามาถวาย แต่พระเพียงกล่าวว่า โยมอย่ามารบกวนเลย ข้าบวชเพื่อหนีความหลง ไม่ใช่เพื่อรับมันอีก คำพูดนั้นกลับกลายเป็นไฟสุมใจแม่เนียน เพราะนับแต่นั้น นางหลงรักพระจนถอนตัวไม่ขึ้น ค่ำคืนหนึ่ง พระธุดงค์กำลังภาวนาใต้ต้นโพ แม่เนียนเดินเข้ามาเงียบๆ และนั่งลงเพื่อถวายดอกบัว พระลืมตาขึ้น และสบกับดวงตาของนางพอดี นางเอ่ยเสียงเบาเหมือนลมหายใจว่า หลวงพี่ หากข้าเกิดเป็นบุรุษ ข้าจะบวชไปด้วยเลย แต่ข้าเป็นหญิง ข้าเกิดมาเพื่อรัก ทันใดนั้น ลมแรงประหลาดก็พัดมา ฟ้าผ่าลงกลางต้นโพ พระธุดงค์หลับตาแน่น จิตของโยมหนักนัก โยมจงกลับไปเถิด ก่อนเจ้าจะถูกกลืนด้วยความหลง แม่เนียนร้องไห้กลับไปที่กระท่อม ในคืนนั้นกลางดึก นางฝันเห็นเงาดำหน้ากระท่อม และมีเสียงกระซิบว่า
หากเจ้าอยากได้เขา จงสวดชื่อข้า และเจ้าจะได้ทุกสิ่ง
แม่เนียนผู้ถูกหลอกลวงด้วยความรัก สวดตามเสียงนั้นอย่างไม่รู้ตัว รุ่งเช้า พระธุดงค์หายตัวไปจากป่า ทิ้งไว้เพียงจีวรและรอยเลือดที่กุฏิ คืนนั้นเอง แม่เนียนวิ่งร้องไห้ตามหาอย่างบ้าคลั่ง นางได้ยินเสียงพระธุดงค์เรียกจากเงามืด แต่มันไม่ใช่เสียงเมตตาอีกต่อไป มันเยือกเย็น และราวกับหลายเสียงประหลาด เจ้าเรียกข้า ข้าก็มาหาเจ้าแล้ว แม่เนียนหันไป เธอเห็นร่างพระธุดงค์สวมจีวรเปื้อนเลือด และมีงูสีดำพันรอบลำตัว ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง แม่เนียนกรีดร้อง ก่อนร่างของเธอจะถูกกลืนหายลงในเงาใต้ต้นโพธิ์ นับจากวันนั้น กระท่อมของนางก็ไร้ผู้มาเยือน และใครที่เข้าไปในกระท่อม จะได้ยินเสียงหญิงสาวร่ำไห้ และเสียงพระสวดที่แผ่วเบา แต่ออกเสียงผิดเพี้ยนเหมือนถ้อยคำต้องสาป ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความงามหากขาดปัญญา จะกลายเป็นเปลวไฟเผาผู้อื่นและตนเอง ความหลงไม่ใช่ความรัก และการบูชาความหลง ย่อมได้แต่บาปกลับคืน